สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทุกคนเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดพิเศษ เปิดไพ่ให้กับชาวกรกฎในหัวข้อ จันทรคราสแดงสีโลหิตที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะส่งอิทธิพลใดกับชาวลัคนาราศีกรกฎไปอีก สามสิบ วันต่อจากนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ท่านใดที่คลิกเข้ามาแล้ว ทักทายกันมาได้นะคะ เอฟลืมพิมพ์ว่าวันนี้ทำถึงกรกฎขออนุญาตพิมพ์ปักหมุดไว้ก่อนนะคะ ค่ำนี้เราทำถึงราศีกรกฎนะคะ พี่ๆเพื่อนๆแล้วพรุ่งนี้เราจะเจอกันตั้งแต่ช่วงพักเที่ยงเลย <laughs> วันนี้ทำถึง กรกฎนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาหรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่กรกฎได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม คือชาวราศีกรกฎตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่เป็นหลักเป็นไพ่ Oracle ทั้งนั้นเลยนะคะ ในการเปิดไพ่เปิดดวงวันนี้เริ่มต้นจากไพ่ Queen of the Moon ราชินีพระจันทร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอแก๊งสมาชิกเข้ามาอีกนิดนึงแล้วเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เข้ามาเจ็ดท่านแล้ว ได้เวลาแล้วนะคะ วันที่เจ็ดและคนดูเจ็ดท่าน <laughs> และราศีกรกฎนะคะ เดือนที่เจ็ด <laughs> เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยค่ะ จันทรคราสสีโลหิต จะส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างไร ตั้งแต่วันนี้ไปอีก สามสิบ วันต่อจากนี้นะคะ อ้าว Resilience ความยืดหยุ่นและการปรับตัว แล้วก็ Fear ความกลัว จันทรคราสเกิดขึ้นในเรือนที่สองที่แปลว่าคุณค่าแล้วก็การเงิน แล้วก็เรือนที่แปดที่แปลว่าความกลัวนะคะ balance แล้วก็ Fruit Fruition ผลแห่งความสุขและความสำเร็จค่ะ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจากผลแห่งจันทรคราสนะคะ แต่สิ่งที่ชาวกรกฎจะต้องเผชิญก็คือจะต้อง รักษาระดับพลังงาน รักษาอารมณ์นะคะ ให้ดีๆเลย เพราะคุณจะเจอบททดสอบ คุณจะเจอบททดสอบนะคะ ให้เสียเงิน คุณจะเจอบททดสอบให้จ่ายเงินโดยไร้แบบ ไร้ผลลัพธ์ ระวังการแบบ ถูกหลอกให้ซื้อของไม่มีคุณคุณภาพ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรที่เป็นแบบการให้ลงทุนนะคะ ในจุดที่น่า น่า จะแบบ ไม่ได้อะไรที่คุ้มค่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ และ บางท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ เข้ามากระทบจริงๆ แต่ตัวเอง balance สมดุลพลังงานว่า เอ๊ะ ความรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวรอก่อนค่อยจ่าย เดี๋ยวดูก่อนค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยทำอะไร เดี๋ยวปรึกษาก่อน ค่อยที่ ค่อยจะชำระสะ ชำระทรัพย์ ชำระเงินอะไรแบบนี้นะคะ ใน ในแบบ สถานการณ์อย่างนี้คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัย แต่คุณจะเจออะไรมากระทบแบบนี้นะคะ มี มีบ้างที่จะเจอสถานการณ์เหล่านี้ แต่บางท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้ แต่แปลว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงและออกจากคอมฟอร์ตโซน เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตอยู่ในสถานการณ์ บางสิ่งที่เป็นการครอบงำ อย่างเช่น สังคม ความกดดันทางสังคม ผู้คนรอบตัว ที่อาจจะมุ่งหมายผลประโยชน์ต่อคุณ และคุณ อาจจะ อยู่ในจุดที่ลำบากใจลำบากใจ เพราะว่าคุณอาจจะ เจอกับผลกระทบ ของ ของการแบบพยายามที่จะ ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องรับผิดชอบ ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องคอยเอื้อให้กับผู้อื่น เล่นกับความกลัวของคุณว่า จะ ถ้าคุณไม่ให้แสดงว่าคุณไม่ดี ถ้าคุณไม่ช่วยแสดงว่าคุณไร้น้ำใจ ถ้าคุณไม่เอื้ออาทรเอา เอาปัญหาของคนอื่นมาจัดการให้ก็เท่ากับว่าคุณหวังพึ่งไม่ได้เลย เรียกร้องเอาอะไรไม่ได้เลย อะไรแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่ผ่านมาคุณเป็นคนให้เสมอและคุณแทบจะไม่ได้รับนะคะ คุณเป็นฝ่ายเอื้อและแทบจะไม่ได้รับอะไร แต่ผู้คนสามารถเอาความรู้สึกว่าคุณอยากจะเป็นฝ่ายได้เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น คุณอยากจะเป็นคนที่ สามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึก คลายความทุกข์อะไรได้อะ และยึดถือมาเป็นหน้าที่ตนมาตั้งนานนมแล้วอะ ให้เขาใช้ประโยชน์สิ่งนี้เหมือนคุณจะหลุดออกจาก คุณจะ balance และคุณจะหลุดออกจากสถานการณ์เหล่านี้ได้ แต่คุณจะเจอผลกระทบทางคำพูด การสื่อสารทำตัวเป็นเหยื่อของผู้อื่น เพื่อให้คุณต้องรับเอาปัญหาเหล่านั้นมา มาแบบ แก้ไขนะคะ คุณจะเจอผลกระทบ แต่คุณจะ balance รักษาระดับความรู้สึกและความมีคุณค่า เพราะว่า เพราะว่าเรือนสิงห์คือเรือนคุณค่าของชาวกรกฎ นะคะ เรือนที่เกิดจันทคราสนี้น่ะ จะมีคนแบบพยายามใช้คำพูดการกระทำอะไรก็ตามเพื่อให้ตัวเองนั้นน่ะ หวังพึ่งคุณ ได้ประโยชน์จากคุณใช้งานคุณใช้ใช้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือบีบให้คุณยังคงอยู่ในแบบจุดที่เอื้อประโยชน์ เอื้ออาทรเป็นที่พึ่งในจุดที่ผู้ผู้ผู้คนแข็งแรงทุกคน การเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ทุกคนมีความสามารถแต่เขาไม่อยากทำเองอ่ะ แล้วก็จะเกิดสถานะอย่างนั้นขึ้น แต่คุณจะ balance พลังงานและรักษาระดับตัวเองและต้านทานความกลัวที่กลัวว่าจะถูกมองไม่ดีกลัวว่าจะพึ่งพาไม่ได้ตัวเองน่ะจะเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นไม่ได้ และมาอยู่ในจุดที่เริ่มเริ่มสะสมทรัพย์ ผลแห่งความสุขความสำเร็จของตัวเองนะคะ เลือกเส้นทางมั่นคงของตัวเอง เลือกเส้นทางเจริญของตัวเอง มีเกณฑ์โดดเด่น มีเกณฑ์โดดเด่นโด่งดัง มีเกณฑ์มีชื่อเสียง แต่จะถูกผู้คนที่เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคู่แข่ง หรือฝั่งที่เสียประโยชน์แอนตี้ และหาเรื่องตำหนิได้ตลอดนั่นแหละ คุณจะถูก ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินแบบวัตถุก็เป็นเรื่องคุณค่าที่ว่าคุณจะทำอะไรออกมาได้ดีมาก ผลสำเร็จ ผลสำฤทธิ์ดีมาก แต่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี แต่ไม่เป็นไรนะคะ นั่นคือแบบอาการของจันทคราสที่จะเกิดสิ่งนี้ และทำไมต้องให้คุณได้รับสิ่งนี้เพื่อให้คุณค้นพบความสำเร็จที่แท้จริง ความสำฤทธิ์ ที่แท้จริงของของตัวตนว่าภูมิใจได้ แม้ว่าจะเจอนินทา แม้ว่าจะเจอการถูก โทษกล่าวกล่าวโทษทั้งๆที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณไปซะทุกเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้อง รู้สึก แบกรับมานะคะ เฮ้ย มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเติบโตจาก จากสิ่งที่ผู้อื่นอยาก เหมือนผู้อื่นเห็นว่าคุณรุ่งเรือง หรือผู้อื่นเห็นว่าคุณมีความสามารถสูง ผู้อื่นเห็นว่าคุณเป็นคน ที่มีคุณสมบัติชั้นเยี่ยมเลยที่จะเติบโต หรือเป็นผู้นำ หรือเป็นผู้ให้ เป็นผู้ปกครอง หรือเป็นผู้มากบารมี หรือมากเมตตา หรือทำอะไรได้สำเร็จนะคะ เขาก็จะคาดหวังว่าคุณควรทำอันนั้น คุณควรทำอันนี้ ทั้งๆที่คุณควรจะสงบสันติสุข แล้วแต่ว่าคุณจะเจอบทบาทเหล่านี้ที่ทำไมผู้คนถึงมองอย่างนี้ เพราะว่าจันทร์มีความเป็นแม่ มีความเป็นพ่อด้วยนะคะ <laughs> มีทั้งความเป็นแม่ มีทั้งความเป็นพ่อนั่นแหละในตัวเองจริงๆ มีความเป็นบิดามารดาที่ผู้อื่นจะรู้สึกไปเองว่า คุณควร คุณควรดูแล คุณควรให้ คุณควรเอื้อนะคะ นี่แหละอาการที่คุณจะเผชิญหน้ากับความกลัวและปฏิเสธได้ และกำหนดขอบเขตพื้นที่จากจันทรคราสสีโลหิตครั้งนี้ และผลสำเร็จแน่นอน balance สุขภาวะเกิดขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดี well being fruition fruition นะคะ วันนี้ถึงราศีไหนคะ ถึงราศีนี้เลย ถึงราศีกรกฎเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ จะพานอนเร็ว <laughs> จะพาพักผ่อนนะคะ ไม่เกินเที่ยงคืน เรามาดูขนาดว่าไม่เกินเที่ยงคืนก็ดึกอยู่นะคะ เรามาดูสำรับนี้ค่ะ ไพ่มหัศจรรย์นะคะ ชาวกรกฎจะเจอกับสถานการณ์ใดอีกคะ โอ้ พระแม่อุมา พระแม่อุมา หรือพระแม่ปารวตี การงานความรักนะคะ และบารมีพลังงานของความรุ่งเรืองเราพูดจริงๆเมื่อกี้อะว่าคุณจะได้สิ่งดีๆ คุณจะเกิดผลสำเร็จ แต่ผลสำเร็จนี้จะต้องถูกอิจฉาริษยา ผลสำเร็จนี้จะต้องถูกวิจารณ์ว่าไม่เห็นดีเท่าไหร่บ้าง ทั้งๆที่ดีนะคะ ดีได้ดี ทำผลสำเร็จให้เกิดขึ้นยอดอย่างยอดเยี่ยมหรือแซะถ้าคุณไม่ให้ประโยชน์ในสิ่งที่ผู้อื่นต้องการ ผู้อื่นจะทำตัวเป็นเหยื่อทันที ทำตัวเรากับตัวเองแบบถูกกลั่นแกล้งรังแก ถูกกลั่นแกล้งรังแกจากการที่ตัวเองไม่ได้ดั่งใจนะคะ นั่นแหละอาการจะคนจะออกหาให้คุณรู้ <laughs> ให้คุณได้พบนะคะ แต่คุณเลิศแน่นอนนะคะ อุ้ยพระฤาษีปู่เจ้าสมิงพราย ป้องกันคุณไสย มีคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ ทำแบบของ อุ๊ย ไม่รู้สิคะ อ่านไปตามไพ่นะคะ มีคนริษยา อยากจะทำอะไรที่ไสยศาสตร์ใส่ สาบ สาบนะคะ คำ คำแช่งอะไรแบบนี้นะคะ แต่ป้องกันคุณไสยได้ทุกชนิด พฤหัสบดีหนุนดวงถึงแม้อยู่หลังลัคนาแต่คือการหนุนดวงนะคะ ดวงชะตาของคุณป้องกันคุณไสย ป้องกันคำสาป ป้องกันคำแช่ง และสะท้อนกลับด้วย สะท้อนกลับผู้ที่ไม่ประสงค์ดี หรือว่าใครที่แบบ ตั้ง ตนอยู่ในจุดที่ ใช้บางบางคนก็ใช้การข่มขู่เพื่อให้ได้ดั่งใจ นะคะ สร้างความเบียดเบียนข่มขู่ด้วยคำคำแช่งอะไรแบบนี้นะคะ คำแบบด่าทอแบบนี้บางบางทีอาจจะ ทำอะไรที่เป็นการบอกว่า ไม่เห็นจะแบบหวังพึ่งได้เลยหรือว่าหรือว่าไม่เห็นจะดีขนาดไหนเลยเหมือนกับ ทำเพื่อทำให้คุณทำอย่างนั้นเพิ่มเพื่อทำให้คุณรู้สึกด้อยกว่านะคะหรือบางทีก็มาในรูปแบบของความแบบโอ๊ยอ่อนแอ เพื่อให้คุณรู้สึกผิดถ้าหากว่าไม่เป็นฮีโร่คอยรับใช้แต่คุณจะกีดกันพลังงานเหล่านี้ได้บางทีพลังงานคุณไสยมนต์ดำก็ไม่เชิงว่าเป็นเรื่องมนต์มนต์ดำจริงๆอ่ะไม่เชิงว่าเป็นเรื่องแฟนตาซีแต่เป็นเรื่องผู้อื่นจะใช้จิตวิทยาทำตัวให้ได้ประโยชน์จากคุณบางครั้งก็ทำตัวแบบร้าย toxic เป็นพิษบางครั้งก็ทำตัวโอ้ยเป็นเหยื่อนะคะทำเหมือนตัวเองแบบ ต้องได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้โดยคนอื่นจะต้องได้ทำให้ได้ดั่งใจอะนะคะแต่ว่าคุณจะแคล้วคลาดแล้วก็เห็น แล้วก็เห็นสถานการณ์อันกระจ่างนะคะเห็นเห็นแบบความชัดเจนอะของจิตใจ <laughs> ที่แท้จริงของแต่ละคนคุณจะรู้เท่าทันหมดเลยนะคะและช่วงนี้มีดวงเมตตามหานิยมนะคะ fruition นะคะ fruition fruity นะคะพลังงานของความสุขความสำเร็จและความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ทำงานได้สำเร็จอย่างดียิ่งนะคะ และเจรจาต่อรองอะไรในช่วงนี้ถ้าทำในแบบที่เบื้องหลังต่อรองราคาในแบบที่ไม่เปิดเผยเจรจาในแบบที่เป็นนายหน้าแล้วก็ทำอะไรในแบบที่ ไม่ต้องแบบ บอกสื่ออวดสื่อให้รู้ว่าคุณทำอะไรได้บ้างคุณเจรจาอะไรไว้อย่างไรจะได้ดีมากนะคะเจรจาต่อรองเป็นไปในแบบที่แบบ รุ่งเรืองมากอ่ะบริจาคเลือดค่ะ บริจาคโลหิต พูดถึงว่าเรื่องของโลหิตโลหิตอันนี้ก็มาเยอะเลยนะคะบางท่านถ้าหากว่าชีวิตแบบ ไม่ดีชีวิตรู้สึกว่ายังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดี เพจแห่ง เรือนที่แปดแปลว่าการจาคะเสียสละด้วยนะคะเรือนที่แปดไม่ได้แปลถึงเรื่องของการกลัวอย่างเดียวถ้าถ้าบุคคลที่มีภูมิต่ำภูมิคุ้มกันทางจิตใจนะคะแบบ ยังยังรู้สึกว่าอ่อนแออยู่มันจะแปลว่ากลัวจะเจอสิ่งที่ เป็นความน่ากลัวแต่ถ้าใครที่ภูมิสูงหน่อย <laughs> ภูมิคุ้มกันสูงหรือวาสนาที่ตัวเองสะสมมาดีนะคะจิตวิญญาณความรู้อันประเสริฐอะไรแบบนี้นะคะสะสมมาดี เรือนที่แปดจะว่าจะแปลว่าจะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิมเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนการปฏิวัติชีวิตนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบ ยิ่งใหญ่อะ ยิ่งใหญ่ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเพื่อเข้าสู่ฐานะที่แท้จริงของตัวเอง และบางครั้งก็แปลว่าการสร้างจาคะบารมีที่แปลว่าการเสียสละ อะไรที่คุณทำนะคะ อะไรที่คุณทำมา โดยเฉพาะถ้าใครบริจาคโลหิตจะได้รับชะตาชีวิตเหมือนใหม่เลยนะคะ เชื่อมต่อกันได้ยังไงก็ไม่รู้แต่เป็นอย่างนี้ ใครที่ชอบ ใครที่ชอบบริจาคโลหิตอยู่นะคะ เหมือนกับว่าชะตาชีวิตของคุณน่ะ เหมือนจะได้ชีวิตใหม่ เหมือนจะเข้าสู่เส้นทางใหม่ ถ้าใครที่รู้สึกว่าดวงตัวเองยังไม่รุ่งเท่าไหร่ ลองทำดูถ้าตัวเองสะดวกแข็งแรงนะคะ รู้สึกว่าถ้า ถ้าใครทำแล้วอนุโมทนาสาธุนะคะ แต่ถ้าใครที่ ไม่สะดวกทำ เหมือนบริจาคสภากาชาดก็ได้นะคะ ที่ ที่เอาไปบำรุง เอาไปซื้อขนมซื้ออะไร หรือไป ไปช่วยในอุปกรณ์การแบบรับบริจาคอย่างนี้นะคะ ดีมากนะคะ จะทำให้ชะตาชีวิตแบบเปิดฟ้าเปิดสำหรับตนนะคะ หรืออ่านอีกทางหนึ่งด้วยว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว คือคุณทำแล้วแหละ ก่อนหน้านี้คุณก็ทำอยู่แล้วนะคะ ทำก่อนทำคำทำนายออกมาซะอีก ทุกเรื่องราวที่คุณ เป็นผู้เอื้ออาทร เป็นคนสละให้ผู้อื่น เป็นคนเคยเกื้อกูล นะคะ เคยทำบุญทำกุศล บริจาคโลหิตด้วย บริจาคสิ่งอื่นๆ หรือแบ่งปัน เป็นคนทำอะไรแล้วให้ผู้อื่นได้ได้รับผลประโยชน์ ไม่แทบจะไม่เคยเป็นฝ่ายถูกพะเนาพะนอ แทบจะไม่เคยเป็นฝ่ายได้รับอะไรง่ายๆ เป็นฝ่ายให้ผู้อื่นมากกว่าซะอีก ทุกอย่างจะวนกลับ ลาภผลจะวนกลับ ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งจะวนกลับมาหาคุณในแบบที่ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่รัก ดวงเมตตามหานิยมเปี่ยมไปด้วยบารมีนะคะ ปรับฮวงจุ้ยสิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยน คุณค่าเปลี่ยนอะเอาเท่านี้พอนะคะ เกือบเปิดอีกใบหนึ่ง เอาสี่ใบ เอาอย่างละสี่ใบ ฮวงจุ้ยก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัว สภาพแวดล้อมรอบตัวที่อยู่อาศัยรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไป บางคน ปรับปรุงรีโนเวทบ้าน บางคน บางท่านอาจจะ พูดไปถึงแล้วก็ก็บางท่านอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ หรืออยากเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับโหราศาสตร์แล้วจะไปได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะวิชาฮวงจุ้ย นรรักษศาสตร์ หรือว่า การทำนายทายทัก โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกอะไรได้หมดเลยนะคะ คุณจะทำได้ดีมาก เหมือนกับว่าคุณมีของเก่า เหมือนกับว่าคุณมี แบบ ความรู้ดั้งเดิมอะนะคะ ใน ในเรื่องของการทำนายเรื่องราวลึกลับอะ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ การทำเบื้องหลัง หรือรู้ฟ้าดินอะไรแบบนี้ คุณจะทำได้ดีมาก เป็นเลิศเลยนะคะ หรืออ่านแบบธรรมดาธรรมดาของคนทั่วไปที่ไม่ได้ทำที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะคะ มันแสดงว่า สิ่งแวดล้อมของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป ชีวิตของคุณ ความเป็นอยู่ สุขภาวะของคุณ คนที่ได้อยู่ในชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม ผู้ใดที่มีกุศลจะจะอยู่ จะแบบเกื้อกูลไปในเบื้องหน้าจะมีแต่มิตรดีสหายดีที่ยังอยู่นะคะ คัดกรองบุคคลออกจากชีวิตได้เยอะมาก หรือสภาพแวดล้อมของคุณจะเปลี่ยน จะมีข่าวดีเรื่องของความรักนะคะ ใครที่โสดอยู่จะมีความรักที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม มีความสุขนะคะ มีความสุขเหลือเกินในความรัก มีความสนิทสนมกลมเกลียว มีความเข้ากันได้ มีความลึกซึ้งตราตรึงใจ ใครที่มีความรักอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้ว น่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนรูปแบบอะไรการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่อาศัยร่วมกัน หรือปรับปรุง ตกแต่งบ้านช่องห้องหับนะคะ ซื้อของเข้าบ้าน หรืออาจจะเดินทางท่องเที่ยว อาจจะเดินทางไปออกเดทร่วมกัน ไปต่างจังหวัดร่วมกัน หรือพักผ่อนหย่อนใจใกล้บ้านอย่างนั้นก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนภูมิทัศน์ จะได้เห็นวิวทิวทัศน์อะไรใหม่ๆ บรรยากาศในชีวิตดีขึ้น เปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่สำรับสุดท้ายจะบอกอะไรชาวกรกฎบ้างคะ จันทรคราสสีโลหิตจะส่งผลอย่างไรต่อชาวกรกฎคะ เคออส ความโกลาหล นี่เฟียแล้วก็แบบความวุ่นวาย ความโกลาหลยุ่งเหยิงนำพาไปสู่อิสรภาพ นำพาไปสู่ความมั่งคั่ง และความเจริญทางภูมิปัญญา a separation อุ๊ย แต่ว่าบางบางครั้งนะคะ อาจจะมีบางเรื่องนะคะที่ เปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่ง แยกจากสิ่งหนึ่ง เพื่อเข้าสู่ความสุขความรักนะคะ เปลี่ยนแปลงจริงๆ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความร่าเริง และความสุขมากมายก่ายกองนะคะ ความมั่งคั่ง มากมายจะปรากฏ separation พลัดพรากออกจากความโกลาหล แยก แยกจากความวุ่นวาย พ้นเคราะห์ ถ้าช่วงที่ผ่านมาวุ่นวายกับปัญหา คนเอาปัญหามารุม นะคะ อะไรอะไรกับคุณ คุณจะพรากออกจากจุดที่ตัวเองจะต้องเจอเคราะห์เหล่านั้น หรือว่าเจอความวุ่นวายเหล่านั้น และจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ตัวเองรู้สึกรักช่วงเวลาเหล่านี้มากเลย เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขทองแดงนะคะ Copper เข้าสู่ช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยความสุข เปี่ยมไปด้วยความกินดีอยู่ดี เปี่ยมไปด้วยความหวานชื่น เปี่ยมไปด้วยความสบายใจ สบายกาย เบากาย เบาใจ นะคะ อะไรที่เป็นภาระอันหนักอึ้ง ถูกแบบ คลี่คลาย ถูกบรรเทา ถูกแบ่งเบาออกไป นะคะ พรากออกมาจาก บุคคล toxic พรากออกมาจากเหล่าแก๊งที่เป็นปัญหา พรากออกมาจากสถานการณ์อันยุ่งเหยิง หรือสิ่งใดๆก็ตามแต่ที่เคยวุ่นวายมาก่อนหน้านี้จะคลี่คลายได้หมดเลย คือบางท่านอาจจะถึงขั้นแบบเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยน ที่ทำงาน โยกย้าย เปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าหากไม่ใช่ คุณยังทำอะไรที่เดิมๆ แสดงว่าผู้คนที่เคยมีอิทธิพลในทางลบ หรือว่าสิ่งใดๆก็ตามแต่ที่ ที่มีผลในทางลบนั้น จะทำให้คุณมีอิสรภาพที่รู้ว่าอันนั้นไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง เหมือนเคยรับภาระเรื่องนั้นเรื่องนี้มาก่อน แล้วกลายเป็นความทรงจำ กลายเป็นความกำหนดหมายใหม่ของชีวิต กลายเป็นการตั้งค่าระยะยาวใหม่ว่าเรื่องนี้ไม่เอา เรื่อง เรื่องนี้ไม่ต้องมีก็ได้ เรื่องนี้เป็น จะเป็นภาระในภายหลัง บุคคลแบบนี้ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องทำงานร่วมกันในแง่นี้ ไม่ต้องเป็นหุ้นส่วนร่วมกันในการลงทุนเรื่องแบบนี้ อยู่ห่างๆประมาณนี้ อะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะมีภาวะที่ว่าเรื่องราวที่คุณผ่านมาจะกลายเป็นว่าทำให้คุณมีอิสรภาพทางความมั่งคั่ง หรืออิสรภาพทางการเงิน บางท่านอาจจะแปลว่าพรากจาก แปลว่าพรากจากภาระหนี้สิน มีทรัพย์สะพรั่งเข้ามา มีความอุดมสมบูรณ์เข้ามา และ ชำระสะสางหนี้ได้ก้อนโตเลย เพราะว่าเรือนที่แปด เรือนที่สอง แปลว่าเรือนการเงินและทรัพย์สะพรั่งจริงๆนะคะ และเป็นกระบวนการการแยกจากจากวิถีเดิมๆแล้วเข้าสู่ช่วงเวลาสบาย เป็น เป็นคนที่จะร่าเริง เป็นคนที่จะรู้สึกว่าโลกเบา โลกเบาขึ้นสำหรับคุณ โลกสบายขึ้นสำหรับคุณ ผู้อื่น ผู้อื่นแบบ ไม่ค่อยมีอิทธิพลในทางลบต่อคุณ ต่อให้เขายังเป็นเช่นนั้น เขาไม่เปลี่ยนแปลงตน มีผู้ที่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่ไม่มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ ไม่มีผลต่อใจ ไม่มีผลต่อความมีคุณค่าอีกแล้ว ลบตัวเอง อ่า เขาเรียกว่าผู้คนทำเช่นนั้นเพื่อลบตัวเองจากชะตาของคุณ เขาทำ เขา บุคคลประเภทที่ บางทีไม่รู้ตัวเลยว่าเจอใคร ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองได้พบกับผู้ที่เป็นที่พึ่งใหญ่ ถ้าเกิดว่าไม่บังคับคุณมาก ถ้าคุณเติบโตขึ้น คุณเอื้ออาทรอยู่แล้ว ไม่ต้องบังคับหรอก อะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบอกเยอะ หรือไม่ต้องเบียดเบียนเยอะหรอก เดี๋ยวคุณรู้เองว่าคุณจะต้องจัดหาสิ่งใด เขาเรียกว่าเป็น provider อะ ผู้เอื้ออาทร อ่า generosity อะ ผู้ใจกว้างเอง เดี๋ยวรู้เอง ถ้าตัวเองมีมาก ตัวเองจะบำรุงสิ่งใด คนเหล่านั้นลบตัวเองออกจากชะตาของคุณเองอะ ถ้าพูดเยอะใส่คุณ ถ้าทำอะไรที่เป็นการเบียดเบียนคุณนะคะ และนั่นแหละคือการลบ พลังงานนั้นนะ ลบนะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวก็ทำนายได้ประมาณนี้นั่นเองนะคะ หรืออ่านอีกทางหนึ่งว่า ถ้าใครมีปัญหา ถ้าใครแบบ ถ้าใครแบบเคย เคยเจอสถานที่ที่รุ่งเรือง หรือใครเคยเจอความรัก ใครเคยพบมิตรดีสหายดีมาแล้ว แล้วก็มีช่วงแบบแยกกัน เปลี่ยนแปลงโยกย้าย มีเกณฑ์ว่าจะได้โยกย้ายไปเจอมิตรดีสหายดีที่เคยห่างกันไปนะคะ พบมิตรเก่าๆวนกลับมางานเก่าๆวนกลับมาให้ได้ทำได้ไปปรึกษาหารือกัน ได้ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ได้แสวงหาทรัพย์ร่วมกันหรือความรักครั้งเก่าที่เคยแบบ separation อาจจะวนเวียนกลับมาหาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยความเป็นที่รักพลังงานใดๆที่เคยเป็นที่รัก หรือยังเป็นที่รักอยู่จะได้แบบวนกลับมาเคียงคู่กันนะคะ ใครที่โสดอยู่ก็มีเกณฑ์พบคู่ที่รู้สึกว่าเหมือนสิ่งเหมือนคนที่ตัวเองฝันถึงเหมือนเหมือนคนในความทรงจำทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยพบกันเลยนะ แต่ว่าบรรยากาศที่ตัวเองเคยอยู่ในภวังค์แล้วรู้สึกว่าโอ้ความรักที่ตัวเองตามหาเป็นเช่นนี้แหละนึกว่ามีแต่ในฝัน แต่ตัวตนที่แท้จริงมาปรากฏตรงหน้า บางท่านอาจจะได้เจอกันแล้วก็มีเกณฑ์จะได้ลงเอยเพราะว่าพระแม่อุมาเทวีเป็นแบบผู้เป็นที่รักนะคะนี่แหละ copper มาถึงตัวนั่นเองจบแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎสรุปเลยจะดีได้ผลดีมากเรื่องการเงินแต่อารมณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจ นะคะ ความ proud ความภูมิใจความรู้ว่าตัวเองทำมากพอแล้วไม่มีอะไรให้สงสัยเลยในตัวเอง ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณไม่อยู่ คุณไม่อยู่ในจุดที่ใครให้อะไรใครเท่าเดิม ไม่ต้องว่ากล่าวตัวเองว่าทำไมตัวเองไม่ ไม่เป็นอย่างถาวร ไม่ใจดีแบบถาวร แล้วจะกลายเป็นไม่ชอบตัวเองที่อยู่ๆลุกขึ้นมาปฏิเสธอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกแย่นะ บาง นั่นคือสิ่งที่ไม่ ไม่ควรเป็นนะคะ ไม่ควรเป็นทุกอย่างมีเหตุผลชาวกรกฎ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอะไรไม่ควรให้ โชคชะตาของผู้นั้นต้องพึ่งตัวเองแล้ว โชคชะตาของผู้นู้นต้องพึ่งตัวเองแล้ว คุณไม่เกี่ยวกับโชคชะตาของพวกเขาเลย คุณควรพราวและภูมิใจใน คุณค่านะคะ value เรือน value คือเรือนที่เกิดจันทคราสนะคะ จะได้อะไรที่เป็นวัตถุทางการเงินที่ เป็นผลมั่งคั่ง เป็นผลแห่งความสำเร็จมั่งคั่ง และทางคุณค่าทาง ภูมิใจในจิตใจด้วยที่จะได้มานะคะ และ และบางทีเรื่องราวอะไรที่เข้ามากระทบบ้างเป็นเศษเล็กเศษน้อยเพื่อ เพื่อที่จะกระทบดูซิว่าคุณ ว่าคุณเติบโตในคุณค่าหรือยังไหนลองกระทบดูซิว่าคุณแข็งแกร่งและคุณรู้ รู้ขอบเขตตัวเองหรือยัง ตอนนี้ภูมิใจในตัวเองเป็นแล้วยัง มากระทบเพื่อทดสอบว่าคุณแข็งแกร่งหรือยัง บางทีมันก็จะมีแบบอีอีอาอาเล็กๆน้อยๆบ้างว่ามันล่วงจิตมันร่วงไปชั่วคราวแล้วมันดึงกลับมาคืนได้น่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ แค่รู้ตัวให้เร็วแล้วก็ กลับมาสู่ความรู้สึก ภูมิใจพอใจในตัวเองนะคะ เช่นเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวที่ไม่ยอมแสดงว่าชะตาของคุณไม่อาจจะไปทำการขวางเส้นทางความการพัฒนาตัวเองเส้นทางการที่ผู้คนจะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดด้วยตัวเองหรือบางคนเลิกสร้างปัญหาให้บางคนเลิกแบบก่อปัญหานั่นเอง และ เขาจะโตเติบโตเขาจะเจริญขึ้นนั่นเองนะคะ สมมติว่าเป็นแบบญาติมิตรนะคะ เป็นญาติมิตรญาติพี่น้องเนาะที่ถึงเวลาที่จะต้องแบบ รับมือกับชะตาของตนเขาจะได้เติบโตนะคะ จบแล้วค่ะ ยี่สิบเจ็ด นาทีอ่านไม่นานเลย <laughs> สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทุกคนทุกนี้นะคะ ขอให้อุ้ยแต่บางท่านมีมีอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตนะคะ เพิ่มให้ใครที่ทำงานนายหน้า ใครที่ทำงานนายหน้าเป็นที่ปรึกษา ค้าที่ดิน ขายฝากที่ดินทำหุ้นทำอะไรแบบนี้นะคะ จะดีมากแต่แต่ว่าควรจะ ควรจะทำในแบบที่ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ทุกอย่างจะต้องไม่อยู่ในการปั่นตามกระแส คุณจะต้อง นิ่งให้เป็น และดูให้รอบคอบ แล้วทุกอย่างจะลงตัวจะได้ดีนะคะ และอารมณ์มันขึ้นอยู่ที่อารมณ์ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกสบายใจผ่อนคลาย มันมักจะมีผลลัพธ์ที่ดีๆรออยู่นะคะ เจรจาอะไรต่อรองอะไรกับผู้ใดทำใจให้สบายๆ ไม่ต้องกลัวเขา นะคะ ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองแบบด้อยกว่าในการเจรจา ถ้าต่อรองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะได้ดีทำใจให้แบบสดใสนะคะ คุณก็หนึ่งในตองอูอะไรทำนองนั้นนะคะ และจะได้ดีจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้ พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกรกฎทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนา ในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ จบแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราจะเจอกันตั้งแต่พักเที่ยงเลย เพราะเอฟจะทำให้ครบอีกแปดราศีเสร็จแน่นอน <laughs> ทำได้ครบแน่นอน เราเจอกันตั้งแต่แบบช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์สด ยิงยาวตั้งแต่สิงห์ถึงราศีมีนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ติปการให้แตง ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารักชอบมากเลย บ๊ายบายไปแล้วนะคะ Good night ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สี่สิบสี่ ท่านไปแล้วนะคะ ลากันไปด้วยภาพนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ